คะหรือเขาหลอกเราเขาหลอกเราจ้า ถ้าทำเสน่ห์ได้จริงนะยายทวดแถวบ้านกูเนี่ย อ่าได้ผัวเด็กอายุยี่สิบ ยายทวดกูอายุเก้าสิบกูว่าได้ผัวเด็กอายุยี่สิบ อ่ามาช่วยตะบันหมากให้มาช่วยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ไม่ต้องมีลูกมีหลานก็ได้ทั้งนั้นน่ะ มึงทำเสน่ห์ มึงเตรียมตัวเลยตอนวันหนึ่งมึงติดเตียงมึงปวดแก่แล้วจะจะเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวตัวเองหาคนใส่แพมเพิร์สเนี่ยมึงทำเสน่ห์ เก็บเงินเอาไว้ทำเสน่ห์ นะแล้วมึงก็ไปทำเสน่ห์ใส่ใครสักคนหนึ่งอายุน้อยๆหน้าตาดีๆน่ะ อ่ามานั่งตะบันหมาได้มึงนะมานั่งเปลี่ยนผ้าอ้อมมานั่งเปลี่ยนแพมเพิร์สได้มึง ไม่ต้องมีลูกมีหลาน ไม่ต้องจ้างพยาบาล ทำเสน่ห์ลูกเดียวไม่ต้องเสียตังค์ด้วยกูจะบอกให้เก็บเงินไว้ทำเสน่ห์ ถ้ามันทำได้จริงอะนะ อ่าแต่ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นไหมล่ะ อ่าถ้าทำเสน่ห์ได้จริงทำไมไม่ทำล่ะ มันจะมีคนเลิกกันเหรอ ถ้างั้นมันประเทศไทยก็ไม่ต้องมีทะเบียนสมรสสิก็ไม่ต้องมีทะเบียนหย่าสิ ใช่ป่ะจดทะเบียนสมรสอย่างเดียวไม่ต้องหย่ากันไม่ต้องมีทะเบียนหย่ายกเลิกทะเบียนหย่ามันมีที่ไหนล่ะ ถ้าเสน่ห์ทำได้จริงกูทำไปนานแล้วคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดในกลุ่มคนตื่นธรรมต้องไม่มีใครเกลียดกู ต้องไม่มีใครด่ากูต้องไม่มีใครเกลียนกูเข้ามาปุ๊บเจอหน้าจังงังเลย เจอหน้ากูปุ๊บหลงเลยรักเลยหน้าจังงัง โอมหาละรวยเลย อ่าหลงกูรักกูหลังกูหลงกูรักกู นะ มึงดูเอาง่ายๆเนี่ยขนาดกูนั่งไลฟ์สดอยู่ทุกวันคนยังตามมาด่ากูตามจองล้างจองผลาญกูทุกวัน อ่าถ้าน้าหน้าทองมันมีจริงกูก็ทำแล้วสิใครเข้ามาเห็นหน้ากูก็รักกูแล้วเกลียดกูไม่ลงด่ากูไม่ลง มันได้ไหมล่ะถ้ามันได้กูก็ทำไปแล้วกูจะมาให้คนนั่งด่ากูทำไมล่ะมึงดูตัวอย่างกูง่ายๆถ้าน้าหน้าทองทำได้จริงป่านนี้กูทำไปนานแล้ว ขนาดอีคนทำน้าหน้าทองอีอาจารย์ลงน้าหน้าทองเองมันจะโดนลูกศิษย์มันด่าเลย กูเห็นอาจารย์ลงน้าหน้าทองหลายคนโดนตำรวจเรียกไปคุยน่ะโดนตำรวจจับน่ะ มึงไปดูอาจารย์หาอะไรที่ออกโหนกระแสก่อนหน้าเนี้ย อาจารย์หาอะไรอะที่ลงน้าหน้าด่าอะไรน่ะ มึงดูสินะคนด่าทั้งประเทศน่ะ ไหนอะทำไมไม่ลงน้าให้ตัวเองไม่มีใครด่าล่ะ ทำไมไม่ลงน้าให้ตัวเองมีคนรักเยอะๆล่ะกูเห็นคนด่ากันเต็มไปหมด คนเกลียดกันเต็มไปหมด ไหนอ่ะ มันเป็นโลกธรรมมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีความสุขย่อมมีความทุกข์ วันนี้มึงรักกันอนิจจังไม่เที่ยงวันหน้ามึงก็เกลียดกันได้ มันมีที่ไหนเสน่ห์ไม่ได้มีหรอกเสน่ห์คือตัวมึง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมการกระทำ กุศลกรรมบถสิบนี่คือเสน่ห์ของมึงมึงเป็นคนดีพูดจาดีมีศีลธรรมคิดดีพูดดีทำดี กายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริต มึงเป็นคนดีช่วยเหลือเมตตาคนอื่นตลอดเวลาไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแต่ตนเองและผู้อื่น ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแต่ตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายนี่แหละนะเมตตาของมึง ไปที่ไหนก็มีใครรักใคร่เอ็นดูเพราะมึงเป็นคนสันดานดี แต่ถ้ามึงไม่มีถ้ามึงมีกายทุจริตวาจาทุจริตใจทุจริตมึงไปที่ไหนก็มีแต่คนเกลียดมึงไม่มีคนรักมึงไม่มีคนเมตตาสงสารมึง มึงรู้จักเมตตาสงสารคนอื่นคนอื่นก็จะเมตตาสงสารต่อมึง เข้าใจหรือยัง